สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็กำลังจะไปที่ร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะ เมื่อคืนนี้มานอนที่โรงแรม สามกอที่อำเภอไชยวานนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ร้านส้มตำแม่หมูตกครกค่ะ เมื่อกี้โทรไปถามแล้วนะคะ ว่าจัดร้านเรียบร้อยแล้ว สาวดำก็จะไปทานข้าวเช้าที่นั่นพอดีเลยนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะ ก็จะไปเอาสูตร เลข ของร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนี่ยโดยเฉพาะเลขวิ่งก็ไม่เคยพลาดนะคะ งวดเมื่อกี้นี่ก็ เข้าไปที่เลขห้าบนนะคะแต่สาวดำไม่ได้มาถ่ายทำหรอกนะคะไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายทำนะคะ เพราะว่าอ่าแต่โทรมาถามก็เลยไม่ไม่อยากจะเอาลงแบบ แบบโทรมามาเองดีกว่าหมายถึงงวดที่แล้วน่ะไม่ได้มานะคะงวดนี้สาวดำมานะคะ แล้วก็ เอ่อ เอาได้เลขกับร้านส้มตำแม่หมูตกครกแล้วสาวดำก็จะไปที่บ้านเจ๊แดงนะคะเพราะว่า โทรโทรติดแต่ไม่รับสายก็จะไปที่บ้านเจ๊แดงนะคะซึ่งจะมี อ่าพ่อเลี้ยงหลานอยู่ที่นั่นนะคะก็หมายถึง แฟนของเจ๊แดงอ่ะเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านสาวสาวดำก็เคยไปนอนอยู่ที่บ้านเจ๊แดงตั้งเจ็ดแปดวันนะคะตอนที่ไปฝึกหัดเปิดช่องทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ ก็ จะไปถามพ่อแหละจะจะรู้ว่าไปที่ไหน เพราะว่าเจ๊แดงกับเดือนสกาวเขามีที่ไปหลายที่ นะคะเจ๊แดงก็บอกให้ อ่าสาวดำเนี่ย บอกว่าพี่อัน มาเซาอันอยู่พี่โลดมองอันเอาหวยบ่อึดบ่อยาก อันแดงก็สิได้อันไปน้ำกันกับพี่ เพิ่นก็บอกนางทุกทุกเที่ยวละทุกงวดละแต่นางก็บ่ค่อยได้ว่างได้มา แล้วก็เนาะ ตอนนี้ ก็เลยมีโอกาสได้มาแล้วก็ นางก็สิอันมื้อเช้านี่ไปถามโรงแรมอันหม้องหันเพิ่นให้เช่าเพิ่นเช่าอยู่จ้ะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ทางพี่สิมีหม้องไปเอาหวยหลายหม้องเยอะแยะซึ่งเจ๊แดงเพิ่นรู้จักหลายเนาะอยู่ทางบ้านเฮาอยู่ทาง อำเภอแวงน้อยพุ่น บ่มีหม้องไปเอาจ้ะ แต่ว่ามีหลวงพ่ออัน มีหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดอันสูตรหวยเพิ่นถึงบางนึงน่ะได้เป็นเกือบล้านนะท่านผู้ชม ก็ซึ่งอันเพิ่นเป็นหลวงพ่ออยู่บ้านวัดบ้านละหารนาเฮานี่ล่ะ ค่ะ ตอนนี้สาวดำกำลังเลี้ยวเขา ร้านส้มตำแม่หมูตกครกกับท่านผู้ชม เพิ่นสิจัดไว้ตอนนี้จัดไว้เต็มอึ้งตึงเลยล่ะเพราะเที่ยงนี่ก็ คนเลิก อ่ามากินข้าวเที่ยงเนี่ยเต็มอัดยัดเลยค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็สิมาซื้อเอาไปกินโรงแรมพุ่นละลูกชายนอนถ่าอยู่โรงแรมพุ่น <laughs> เนาะค่ะเนาะ ลูกชายสาวดำนอนถ่าอยู่โรงแรมนะท่านผู้ชมนะ มื้อนี้บ่ได้เอาเรามานำนอนบ่ทันได้ตื่น โตโตนอนประทันตื่นนะท่านผู้ชม โอ้ยโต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  โอ้ยท่านผู้ชมมึงดู ค่ะ ปลาเผาเป็นตาแซ่บตาแซ่บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้สาวดำก็มาถึงแล้วขอเก็บภาพขอเก็บภาพ ไปฝากแฟนคลับก่อนนะคะ โอ้จ้าจ้ามาหอดแล้วท่านผู้ชมตามที่แฟนคลับเรียกร้องนะคะตอนนี้สาวดำพารวยก็มาถึงแล้วนะคะก็ขอเดินดูอ่าถ่ายบรรยากาศทั้งไก่ทั้งปลานะคะที่
ครับครับ
จ้า
กินข้าวอยู่โรงพยาบาล
<laughs> สวยๆน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะเหลืองอลามเลยค่ะมีแต่ตัวสวยๆนะคะ ร้านส้มตำแม่หมูตกครกต้องเตรียมพร้อมเลยค่ะเพราะว่าเที่ยงนี่ก็ไม่มีเวลาเลยใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้พี่สาวดำมาหรอว่า หมดแล้ว <laughs> ตั้งแต่สามโมงสามโมงเย็นสามโมงกว่านิดหน่อยหมดแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เลยมานอนที่โรงแรมเนี่ยไอ้อะไรนะไอ้สามกอจ้ะ โอ้นี่พวกนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
ปลาร้อยห้าร้อยหกครับผม
โอ้ร้อยห้าแล้วโอ้ตัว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 ใหญ่นะคะ จัดเลยนะคะจัดเลยของพี่สาวดำ โอ้ยแฟนขายดิบขายดีหมดตั้งแต่สามโมงคุณเนาะสวัสดีค่ะ <laughs> หมดตั้งแต่สามโมงกว่าแม่สวัสดีจ้ะแม่ สวัสดีค่ะบ่แม่นแม่บ่แม่นเนาะเออบ่แม่นบ่แม่นนึกว่าอีแม่เล่าอ่อนมา เมื่อก็มานอนเมื่อคืนนี่เอ้ยมานอนอยู่นี่แหละ เอ้ยมานอนอยู่หมองอีลาบอกนี่แล้วนี่
นี่ตรงนี้
เออ เจ้เอาคือ
ไปกิโลนึง
คือว่าออกจากนี่ไปกิโลนึงก็เอ้ยก็ไปพุ่นแล้วไอ้ไอ้อะไรสามก้อนน่ะ
จ้าตรงนี้ตรงนี้ ใกล้ๆตะวันแดง
เออค่ะ จ้า เออ ค่ะ ขายดีขายดีคักเนาะอันไอไอเมื่อวานนี้ก็ตั้งใจมาว่าจะมาไอไอทานข้าวเหนียวส้มตำปลาเผาที่นี่ไงมาถึงบ่ายสามโมงก็โทรมาบอกหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วมาเมื่อวาน
ออกจากบ้านมาประมาณเที่ยง
ตั้งแต่เช้าเลยปลากับไก่
จ้า
ปลาหมดตั้งแต่สิบโมง
เออก็ถึงว่าป้าโทษท่านเนาะ ว่าจะมากินข้าวก็เลย ไปหากิน ตรงอื่นแหละแล้วก็มาหาโรงแรมนอน <laughs> ค่ะจัดใส่ถุงให้หน่อยจ้า จ้าปลาหนึ่งตัวนะคะ ปลาหนึ่งตัวแล้วส้มตำ ส้มตำเผ็ดเผ็ดครกหนึ่งจ้า อร่อยอร่อยโอ้โหเธอเธอเธอ งวดเมื่อกี้นี่ไม่ได้มาเสียดายกัน แฟนคลับที่รักจ๋าสำหรับแฟนคลับสาวดำพารวยนะคะใครผ่านไปผ่านมาที่อำเภอไชยวานก็อย่าลืมแวะร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะเป็นอาหารที่สะอาดนะคะ สะอาดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เจ้าของร้านก็ ต้อนรับเป็นอย่างดีพูดจาเพราะนะคะพูดจาเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งทั้งหมดเลยจ้ะทั้ง อ่าภรรยาทั้งสามีทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่คือร้านส้มตำแม่หมูตกครกอยู่ที่อำเภอไชยวานอยู่หน้า หน้าโรงพยาบาลนะคะหน้าโรงพยาบาลนะคะ หน้าโรงพยาบาลที่อำเภอไชยานะคะตอนนี้ก็บอกแฟนคลับเลยนะคะว่าขายดีที่สุดเลยนะคะ ขายดีมากเลยนะขนาดสาวดำว่าสาวสาวดำว่าจะมาทานข้าวที่ร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนี่ย ปรากฏว่า <laughs> บ่ายสามโมงสิบห้านาทีปิดร้านแล้วค่ะหมดเลยค่ะหมดทั้งส้มตำหมดทั้งปลาปลานี่ลงมันห้าสิบหกสิบตัวนะคะไก่นี่ก็ไก่นี่วันละกี่ตัวคะ
ไก่วันละยี่สิบครับ
ไก่วันละยี่สิบปลานี่จะเยอะกว่าไก่อะเนาะโอ้โหสาธุสาธุสาธุขอให้ขายดิบขายดีขอให้เจริญเจริญขอให้อ่าสิ้นปีนี้ขอให้ได้เปิดร้านใหม่สาขาใหญ่กว่าเก่านะ
ครับผม
ค่ะโอ้ ค่ะ เปิดเปิดร้านใหญ่ๆให้มีที่ร้องเพลงด้วยนะ <laughs> อ่าพี่จะเอานักร้องอ่ารุ่นเก่าๆคือรุ่นรุ่นที่หาฟังยากกับ <laughs> เอาร้องนะค่ะจะตำส้มตำให้เผ็ดๆจ้ะเอาพี่จะไปเอาไปทานที่โรงแรมนะเอาปลาตัวหนึ่งค่ะ
ครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราส้มตำแป๊บนึง
จ้าจ้า อันนี้ก็ได้มา เอาสูตรเอ่อหวยนะคะเอา
เผ็ดไม่หวานเนาะ
เอาเผ็ดๆจ้ะเผ็ดๆไม่หวานนะอ่า แล้วก็ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เปรี้ยวค่ะเอารสเผ็ดจัดแหละ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ลำไยจ้ะพี่ต้นที่อยู่หน้าบ้านไง
ลำ โอ้ไอที่ว่าอยู่บ้านเราเนี่ย
จ้า
หวานไหม
หวานค่ะเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะอ่ะ
ไม่ค่อยหวาน
ฮะ
ไม่ค่อยหวานแต่เนื้อเยอะ
อ๋อแต่ของเราเองเนาะ
ของเราเองค่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยา
อ๋ออ๋อจ้าจ้า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยแหละโอเค
โตมา
ถุงเท่าไหร่ละเนี่ย
มันโตได้ไม่ตายก็บุญแล้วพี่ยี่สิบบาทค่ะ
<laughs> เออโอเคปลาตัวหนึ่งนะ
จ้า
<laughs> สวัสดีจ้าพ่อสวัสดีค่ะ <laughs> อันนั้นนั่นแม่บ่
จ้า
โอ้แม่จังไหนคืองะแม่คืองามกว่าเก่าแถป้าจำบ่ได้เลยเมื่อกี้ยกมือไหวแล้วยังบอกว่าเอานึกว่าแม่ว่าซั่น อ่าพอไหวแล้วเอานึกว่าแม่ว่าซั่น
ทำไร่ทำนา
เออแม่ดูสาวขึ้นเยอะเลย
ยังไง
เออแม่ดูสวยขึ้นเยอะเมื่อกี้ไหวแม่แล้วก็ยังบอกว่า
แต่ว่านึกว่าแม่
เอา เอานึกเอานึกว่าแม่ว่าซั่นเอาแม่อีหลีตัวซั่น
แม่จะแม่
โอ้ยแม่จังไหนคือเป็นสาวขึ้นแฮะเนี่ย ป้าดแม่เป็นสาวขึ้นจนว่าเอ้ยจำบ่ได้ <laughs> จ้าว่าว่าแม่น่ะยังว่าเลยว่าอันนึกว่าแม่คือจังนึกว่าแม่ว่าซั่น <laughs> แล้วกำลังว่าสิถามว่าอัน เออ โอ้คนนั้นน่ะพี่สาวเนาะ อ่า โอ้ยดีใจน้ำเปิดร้านเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนาะ ขายดีขายดี โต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  อันบ่ได้มาก็บ่มันแล้วว่างั้นจ้า เบิ่งเบิ่งอยู่อันอันน้ำคลิปเพิ่นอยู่บัดว่าเพิ่นให้วิ่งหาแล้วบ่ได้วิ่งหา จ้า จ้า โต โตโต้นอนรออยู่โรงแรมอ่ะโตโต้ โตโต้นอนรออยู่โรงแรมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจัดของนะคะแฟนคลับจ๋าจัดของสำหรับอพอประมาณ เที่ยงนะคะ พอประมาณ เที่ยงเนี่ยก็จะบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วแป๊บเดียวหมดเดี๋ยวท่านผู้ชม นะคะ ปลาก็วันละหกสิบตัวนะคะแล้วไก่ก็ จ้า ไก่ก็โอ้เอ่อไก่ก็ยี่สิบกว่าตัวนะคะหมดทุกวันขนาดเมื่อวานนี้สาวดำบูซาตั้งหิ้วท้องมาจากบ้านว่าจะมากิน <laughs> โทรมาสั่งน้องไว้แล้วอ่ะโทรมาสั่งน้องไว้แล้วพอมาถึงอุดรโทรบอกเขาบอกปิดร้านแล้วอ่ะ <laughs> นะคะ คะ อะไรนะ อ๋อไม่ไม่ไม่เข้ามาจ้ะจ้ะก็จะเอานี่ไปทานนั่นแล้วก็จะไปโน่นแหละไปหาเจ๊แดงที่บ้านว่าโทรไปก็ไม่รับสาย
เจ๊แดงเหรอยักษ์สายยาก
อ้าวไม่ไม่รับสาย จ้าจ้า
เอฟ ซี เยอะ
จ้า
ไม่รู้ใครโทรไปมั่ง
จ้า
สายยาก
<laughs> ค่ะก็เลยก็เลยจะซื้อไปทานที่ห้องที่โรงแรมนะคะ ไปทานที่ห้องที่โรงแรมน้องเขาก็จะทำสูตรให้เลยนะคะเพราะว่าสาวดำก็ไม่ได้ย้อนมานี่อีกแต่ว่าจะอยู่นี่หลายวันนะ พี่พี่จะเช่าโรงแรมอยู่เนี่ยหลายวัน จ้า
สามก่อนจะเข้าไปร้านเขาไหม
พี่ไปไม่ถูกไงเนี่ยว่าจะถามอยู่เนี่ยวัดลานโพไปทางไหน
หนูก็ไม่รู้หนูต้องถามเจ๊แดง
เออ จ้านั่นแหละจะ
ส่วนมากลูกค้ามา เอฟ ซี เจ๊แดงมาถามลานโพไปทางไหนหนูพี่หนูยังไม่เคยไปเลยหนูว่าจะหยุดหาโอกาสพาพ่อกับแม่ไปอยู่
<laughs> จ้านั่นแหละเดี๋ยวจะไป อ่าจะไปหาเจ๊แดงที่บ้านแหละถ้า
อีกสักอาทิตย์ก่อน
ค่ะ
อีกสักอาทิตย์ก่อนหนูก็มา
จ้า
หนูก็จะหยุดพาพ่อกับแม่ไปอยู่หนูก็อยากไปอยู่
จ้า จ้า นั่นแหละก็เลยว่าจะซื้อไปไปทานที่ห้อง แต่ว่าจะได้อยู่หลายวันอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องมาทานที่ทุกวันแหละ
ได้
เออ <laughs> เพราะว่าจะมา ค่ะ
ทะเลสุกเผ็ดไหม พอดีเอาจะไปไหนนะ อ๋อไปตองหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
อ๋อจ้าจ้า
เดี๋ยวเข้ามาแป๊บเดียว
จ้า ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะแฟนคลับจ๋า <laughs> มาถึงที่แล้วไม่ต้องห่วงกับน้องก็ไปเอาใบตองนะคะใบตองหมด <laughs> จ้า ค่ะ ก็ขายดิบขายดีนะคะเนี่ยเริ่มมาแล้วแฟนคลับจ๋าพอประมาณใกล้จะเที่ยงก็ลูกค้าก็มานะคะ แป๊บเดียวก็หมดค่ะ สามโมงกว่านี่ก็หมดแล้วนะคะสามโมงเย็นน่ะนะคะสามโมงเย็นนี่หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งปลาเผาทั้งไก่ อ่าทั้งไก่ นะไก่ย่างปลาเผาส้มตำหมดค่ะท่านผู้ชม
จ้าเห็นตลก ได้ได้ได้ ไปพูดเดียว แป๊บ ไปเที่ยวไหนมา
พี่จะปั้น เอส ซี พี หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ว่าเดินสาย
นี่ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งมันจะเป็นไข่มีปาก เนี่ยนี่ เอส ซี พี หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเรียบร้อยมันมีมันเป็นปากมีไข่ มันเป็นไข่มีปากไง นี่ ปาก ไข่มีปากไข่เรียกไข่มีปาก โอ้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  คอสตูมแมนหรือเรียกสั้นๆว่าปอครับ
เรียกสั้นๆเล่นโทรศัพท์
นี่ฉันปั้นเลขหนึ่งเรียบร้อยอ่ะ
มาโทรศัพท์
ฉันปั้น ฉันปั้นลูกหัวฉันไง การปั้นเลขฉันน่ะ
มันหรอ
ปั้นเลข เลขเลขแก เลขแก น้อยๆเล็กๆไม่มีลูกน้อง
ของแตนทะเลดิบเพชรดี
แต่ว่าฉันมีลูกน้องนั่นก็คือ เอส ซี พี นี่เลขแก
เปิดทุกเมื่อ
เราจะสอนนายนะที่จะลบ
เปิดไปเลยมีไร
อันนี้ของพี่นะเนี่ยทำไมไม่เอาของนายสีม่วง มันเล็กไงไม่เป็นไรถ้านายเขียนเสร็จเอากับฉันได้เลย
นี่มาผ้าเช็ดโต๊ะออกนั่นน่ะ
แต่ว่ายางลบมันหัก ไอ้มันตก มันหักจะแลกกับอ้ายก็ได้หรอก
ไหน ก็เลยไปทำงานเหรอ
ค่ะท่านผู้ชม
รับปีนาบุระ
น้องก็กำลังจะทำให้นะคะ
ครับผมแม่หมูตกครกครับ
ค่ะ
แม่หมูตกครกสวัสดีครับร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่สองโมงถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
แวะชิมได้ของแม่หมูตกครก
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาให้โชคกันดูว่าจะเป็นยังไง
ค่ะเป็นแนวทางนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าค่ะ
บนของแม่หมูตกครกนะครับเนาะ บนนี่เด่นเนาะ เด่น น่าจะมาเจ็ด ลองสี่ ถ้าเล่นได้ก็ น่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดสี่ ก็เล่นหลักเจ็ดได้เลยครับ
อืม
นี่ของแม่หมูอันนี้น่าจะเป็นบน
ค่ะ
วิ่งได้เลยตัวนี้ วิ่งเจ็ดลองสี่อันนี้บน
ค่ะ นี่เลยนะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันนี้บนนะท่านผู้ชม ค่ะ น้องก็รีบทำให้นะคะแต่เพราะเดี๋ยวสักหน่อยจะไม่มีเวลานั่งเลยนะคะ
ทีนี้ล่าง ล่างใช่ไหมครับทีนี้
ค่ะ
ล่างเมื่อกี้ ที่ ที่ที่มันออกมาห้าแปดใช่ไหม
จ้าอ้าวไม่ใช่ล่างมันออกแปดสาม
อ๋อใช่ใช่แปดสาม
จ้าง
วด งวดเมื่อกี้ผมให้บนห้าไปงวดนี้ ล่าง เราเรามาดูล่างเด่น เด่นห้า รองสอง
ค่ะ
เด่นห้ารองสองเรามาเล่นตัวนี้เลย ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่จะมาให้เปล่างวดนี้ยังไม่รู้ที่ ที่แน่เผื่อเผื่อเขาขาเขากลับ เล่นได้เต็มที่แค่นี้
ค่ะ
วิ่งห้า ตัวนี้ล่างครับผม
ค่ะนี่นะคะแฟนคลับที่รักจ๋าน้องเขาก็ทำให้แล้วไปที่เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ก็เป็นอันที่ทราบกันแล้วนะคะ
เลขมงคล
เลขมงคลนะคะ เด่นเจ็ดรองสี่นะคะ ข้างบนเนาะข้างล่างก็เด่นห้ารองสองนะคะ
ครับผม
ตัวเลขก็จะมีหนึ่งเจ็ดสี่โอ้ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ อ่าล่างก็จะมีเด่นห้ารองสองมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเก้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็สาวดำก็จะ มาเอากับร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะ ก็สาวดำอยู่ไกลเหลือเกินนะคะ มาถึงนี่ก็สามร้อยกิโลนะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มางวดที่แล้วก็ไม่ได้มาเนาะค่ะ
ครับตัวเดียวกันครับผม
อ๋อค่ะก็จดไว้ใช่ไหมคะโอเคค่ะอ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
ก็ขอให้เจริญเจริญ
เดินได้ชิมร้านแม่หมูตกครกได้ครับผม
ค่ะค่ะสาวดำก็ฝากไปทุกที่นะคะแฟนคลับเป็นรักจ๋าถ้าหากว่ามีโอกาสผ่านมาที่อำเภอไชยวานนะคะ อย่าลืมนะคะร้านส้มตำแม่หมูตกครกนี่ค่ะลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะคะแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะนี่นะคะ คือจะต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมเลยค่ะ ให้ให้ให้พอกับการให้พอกับความต้องการของของลูกค้านะคะ ที่มาแล้วไม่ต้องรอนะคะ ก็จะช่วยกันย่างช่วยกันจัดช่วยกันทำไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ พอแฟนคลับมาก็พอลูกค้ามาก็สั่งก็ได้เลยได้เลยนะคะ ได้เลยไม่มีไม่มีช้าเลยนะคะ เพราะว่า เจ้าของร้านได้เตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะเที่ยงนะคะ <laughs> แม่สาวขึ้นเนาะสาวดำมันนึกว่าก็ยังทักพอไหว้แล้วนึกว่าแม่พอหันหน้ามาอ๋อนึกว่าแม่พอนะ <laughs> ค่ะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ